สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ฟ้าครึ้มๆ ตอนนี้แม่ไผ่อยู่ที่เมือง Leuven ประเทศเบลเยียมค่ะ เข้า Leuven อีกแล้ว เข้าเมืองอีกแล้ว พอดีวันนี้ มีเวลาว่าง อยากจะออกมาเดินตลาดวันศุกร์ที่เมือง Leuven ซะหน่อยค่ะ คือปกติเนี่ย เมือง Leuven เขาก็จะมีตลาดทุกๆวันศุกร์นะคะ แม่ไผ่เป็นคนชอบเดินตลาดมาก รู้ว่าที่ไหนมีตลาดก็จะชอบเดินค่ะ วันนี้ก็เลยจะถือโอกาสพาเพื่อนๆมาดูตลาดที่เมือง Leuven ว่าบรรยากาศตลาดวันศุกร์ของเมือง Leuven ในฤดูหนาวใน ช่วง winter period เนี่ยจะเป็นยังไง ตอนนี้แม่ไผ่อยู่ที่ด้านหน้าของห้องสมุดของมหาวิทยาลัย Leuven นะคะ เป็นตึกเก่าแก่ที่สวยมากค่ะ ถ้ามองขึ้นไปสูงๆขึ้นอีกนิดก็จะเห็นเป็น tower เป็นหอคอยของห้องสมุดค่ะ จริงๆแล้วหอคอยเนี่ยสามารถขึ้นไปได้เนาะ แต่ว่าจะต้องเอ่อซื้อตั๋วล่วงหน้าเพื่อจองที่ก่อนนะคะ เพราะว่าเขาจำกัดคนขึ้นในแต่ละรอบเพื่อความปลอดภัยของผู้ชมที่เข้าไปชม ความสวยงามของ วิวทิวทัศน์ของเมือง Leuven ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ซึ่งแม่ไผ่ก็ยังไม่เคยเข้าไปอ่ะเนาะ ไว้วันหลังถ้ามีโอกาสจะพาเข้าไปชมแล้วกันนะคะ และตอนนี้แม่ไผ่ก็ ยืนอยู่ที่ตลาดแล้วค่ะ ข้างหน้าตลาดนี่แหละ ตลาดก็จะอยู่ตรง ลานที่ชื่อว่า Monsun Le Deux Plain เป็นจตุจักรของเมืองที่ เขาเอาไว้ทำเขาเอาไว้ใช้เป็นลานทำกิจกรรมต่างๆของเมือง Leuven นะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ บรรยากาศตลาดวันศุกร์ มีพ่อค้าแม่ค้า มาตั้งร้านละ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเราเข้าไปดูกัน ไปดูข้างในพร้อมๆกันเนาะ ไปค่ะ นะคะ ตรงนี้นะคะ ลานที่ พอขึ้นมาจากเอ่อ parking เป็น underground parking นะคะ ก็จะเจอนี่เลยร้านรองเท้า ข้างๆกันก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าของ เอ่อไม่แน่ใจว่าคนที่ไหน เนปาลหรืออินเดีย เนี่ยแหละค่ะเขาจะมาตั้งร้านขายเนาะเป็นเอ่อเสื้อผ้ากีฬา เสื้อผ้าสุภาพบุรุษ เสื้อผ้าสุภาพสตรีต่างๆ นานา นี่ก็เป็นรองเท้า นี่เป็นรองเท้าใส่ในบ้านเนาะ pantoffel เป็น slipper อืมรองเท้าแบบนี้ เป็น slipper ของคุณผู้ชาย ถ้าจะนุ่มดีเนาะ อืม คู่ละ สิบห้ายูโร นี่ลดราคานะเนี่ย นะคะเป็นรองเท้าท่านชาย นะคะ ก็จะมีคน เราจะเริ่มจากซอยไหนก่อนดี ไปด้านนี้ก่อนดีกว่า <laughs> อยู่กันไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ แม่ไผ่อะเป็นคนที่ชอบเดินตลาดมาก อุ้ย ร้านนี้มีถุงน่อง ถุงน่อง ถุงน่องเยอะเลย อันนี้ก็เป็น เป็นลักษณะถุงขาถุงน่องที่ใส่แบบแยกข้างเลยอะไม่ใช่ถุงน่องที่เป็นแบบทั้งตัวนะคะ เนี่ยคล้ายๆเลกกิ้งแต่ไม่ใช่อ่ะ อันนี้เอาไว้ไปใส่หน้าหนาวนะ ใส่ใต้กางเกงอะค่ะ อุ่นๆค่ะค่ะ จะได้อุ่นๆแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็น ถุงเท้าแบบหนาๆเลยค่ะ อันนี้เอาไว้ใส่ในบ้านได้นะเนี่ยอุ่นๆ โอ้ ถุงมือ สีสันสวยงามเลยนะคะเนี่ย ถ้ามาตลาดที่แบบว่าตามเมืองใหญ่ก็จะมีของเยอะค่ะ ของเยอะหน่อยกว่าตลาดแถวบ้านแม่ไผ่เนาะ เพราะว่าเป็นตลาดเมืองเมืองใหญ่หรือมันก็ถือว่าเป็น เป็นเมืองที่ใหญ่ ประมาณนึงอะนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านเบเกอรี่ค่ะคุณผู้ชม ร้านนี้ร้านใหญ่มาก นี่เขาทำวัฟเฟิลด้วยนะ แนะนำเลยนะคะ ใครมาเบลเยียมต้องกินนะวัฟเฟิลเนี่ย เนี่ย ว้าว อยากให้กลิ่นเข้าไปในกล้องได้ด้วยจังเลยอ่ะ มันหอมมาก เพื่อนๆ มันหอมมาก อืม เพิ่งกินมาเองนะเนี่ย หิวอีกแล้วเหรอ ส่วนตรงนี้ โอ้โห กางเกงสีสันสวยงามมาก ถ้าเอาไปใส่ในบ้านน่าจะอุ่นนะเนี่ย เนี่ยใส่เป็นกางเกงแบบว่า เอ่อ ใส่อยู่บ้านอ่ะ เป็นแบบกางเกงแบบ อ่ะ ใส่ทำงานบ้านอะไรเงี้ย น่าจะอุ่นมาก แต่ว่าแฟชั่นร้านนี้ก็จะเป็นของ เอ่อ แม่ๆหน่อยนะคะ ถ้าใครชอบสไตล์นี้ก็มาได้เนาะ แม่ไผ่อะเป็นคนที่ชอบเดินตลาดมากค่ะ ไปเที่ยวที่ประเทศไหน ไปเที่ยวที่ไหน ไปอยู่ประเทศไหนก็จะต้องไปเดินตลาดของประเทศนั้น เป็นคนแปลก หรือว่าจริงๆเราก็ไม่แปลก เพื่อนๆเป็นไหม ชอบเดินตลาด ยิ่งถ้าเป็นแบบตอนอยู่เมืองไทยก็ชอบไปเดินตลาดนัดอย่างเงี้ย ตลาดนัดที่แบบ ตลาดนัดคลองถมอะไรพวกเนี้ยชอบ ตรงนี้เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้จะเป็นร้านกระเป๋าค่ะ ว้าว กระเป๋า กระเป๋าสวยๆ น่ารักน่ารัก สีนี้ก็สวยนะคะ คือแม่ไผ่เป็นคนชอบใส่อะไรแบบคุมโทน คุมโทนนิดนึง อย่างนี้ก็สวยนะ เพื่อนๆชอบให้แม่ไผ่ทำคอนเทนต์แบบไหนบอกได้นะคะ แม่ไผ่ชอบอ่านคอมเมนต์มากเลย แล้วก็คอมเมนต์ของเพื่อนๆเนี่ยเป็นกำลังใจให้แม่ไผ่ทำ YouTube ต่อไปจริงๆ ขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันมา ไม่ว่าคุณจะเม้นหรือไม่เม้นก็แล้วแต่ถึงแม้แค่ผ่านมาก็ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่เข้ามาดูกัน คุณคือกำลังใจของแม่ไผ่ในการที่แม่ไผ่จะทำ YouTube ต่อไปเลย อืม เป็นร้านขายพวกเอ่อสมุนไพร คูเคอร์มาก็คือขมิ้นใช่ไหมคะ ขมิ้นมีแครนเบอรี่ มี อันนี้ก็คือน่าจะเป็นขิง ขิงนะคะ น่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำมาเอ่อสมุนไพรนำมาอัดเม็ดเนาะ เป็นพวก bio product ส่วนด้านนี้ โอ้โห ไอชอบจังเลยแบบเนี้ย วุ้งวิ่งวุ้งวิ่งวุ้งวิ่งแบบเนี้ย ชอบใส่ค่ะ อยู่บ้านชอบใส่แบบนี้สบายๆเนาะ แต่ว่าต้องขอเป็นหน้าร้อนค่ะ ก็เป็นเสื้อผ้าหน้าร้อนเลยเนอะแบบนี้ เพราะว่าเขาเอามาขายแค่สิบยูโร เนี่ยค่ะ ก็จะมีความแบบว้าว สีชมพู แป้นดีมากๆเลย สีสันเหมาะกับ สปริง เหมาะกับซัมเมอร์มาก แต่จริงๆ สีสีสันๆเนี่ย ฤดูไหนก็ใส่ได้เนาะ แล้วแต่ความชอบของคนเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่ง เป็นร้านขายเสื้อผ้าสุภาพสตรี ป่ะ เราเดินเข้าซอยนี้ก่อน สลาเกเรก็เป็นร้าน boucherie ร้านขายเนื้อเหมือนเดิมนะคะ เนื้อสด ต้องบอกว่า Leuven เนี่ยเป็นเมืองมหาวิทยาลัยนะคะ ว้าว มุมนี้สวยมากคุณผู้ชม สวยมาก ขอแบบว่า background ตัวเองกับ นี่ได้ไหม <laughs> ว้าว สวยค่ะสวย เนี่ยมาเดินเที่ยวคนเดียวก็เป็นแบบนี้แหละ ไม่มีใครจับกล้องให้ ก็ต้องถ่ายตัวเองเนาะ แล้วก็เดินคุยกับกล้องไป แรกๆก็เขินนะคะ แต่ตอนนี้เหมือนจะไม่เขินแล้วนะ เหมือนจะชินกับกล้องแล้วนะ <laughs> อย่างที่บอกอะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวค่ะ ร้านค้าร้านรวงก็จะน้อยหน่อย โว้ร้านนี้ เน้นสีม่วงค่ะคุณผู้ชม เน้นสีม่วงม่วงร้านเมื่อกี้อะเน้นสีชมพูนั่นแต่ร้านนี้เน้นเน้นสีม่วง อุ้ยสวยจังเลย คือนี่ก็เป็นคนชอบสีสันนะ ชอบสีสันมากๆ สีฟ้านี่ดูฟ้านี่นะคะ ฟ้านี่สวยมากๆ นะคะ จะมีถุงเท้าถุงเท้ากีฬาเนาะ อันนี้จะเป็นของพูม่าสามคู่ แปดจุดเก้าห้า ยูโร แบบนี้ค่ะ สามคู่ แปดจุดเก้าห้า ยูโร อันนี้จะเป็นผ้าพันคอที่แบบว่า เป็นผ้าฟลีซที่มันจะใส่แล้วมันจะอุ่นมากเนี่ย กันลมกันอะไรได้ดีด้วย ใส่แล้วอุ่น ใส่ปั่นจักรยาน ใส่ออกไปเดินข้างนอกนะคะ ดี ถุงเท้าเยอะค่ะ ถุงเท้าเยอะ ส่วนฝั่งด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นร้าน เอ่อ เครื่องในสตรีเนาะ กับร้านแบบว่าชุดนอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าอยากให้เห็นบรรยากาศจริงๆแบบที่ตัดต่อน้อยที่สุด อยากให้เห็นค่ะ เจอแล้วสิ่งนี้ นี่เลยตะกร้าสาน ว้าว สวยอะ มาจากไหนน้อเนี่ย มาจากไหนไม่รู้ เป็นตะกร้าสาน อย่างนี้ค่ะ ข้างในเป็นแบบนี้ ราคา ยี่สิบสอง ยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ ยูโร ตะกร้าสาน ดูสิ สีสันสวยงาม ชมพูไล่เฉด ตั้งแต่เหลืองอ่อนๆ ไล่ขึ้นมาเป็นเฉด เป็นชมพู ชมพู ชมพู แล้วก็สายเป็นสีแบบแนวเบจเบจ เป็นสีน้ำตาลเบจเบจหน่อย สวยสวยงาม ไล่สีสวยงามมาก นี่ สีม่วง ดูในกล้องเหมือนจะเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วมันคือสีม่วงเนาะ แล้วเขาก็ทำเป็น เอ่อ เป็น เป็นสไตรป์แบบเนี้ย มีเส้นแบบนี้นะ เส้นตัดทำให้ดูแบบ ดูดีขึ้นอะ ดูแบบมีอะไรอะ อันเนี้ยแบบมินิมอลแบบ ถือแล้วเกิดเลยค่ะเนี่ยแบบเนี้ย <laughs> ตรงนี้จะเป็นร้านขาย เอ่อ มีไข่ขายด้วย ร้านขายชีส ร้านขายชีสค่ะ นะคะ ให้ดูใกล้ๆ ร้านขายชีส ราคาแตกต่างกันไปแล้วแต่ว่าชีส เอ่อ เป็นชนิดไหนเนาะ มีให้เลือกเยอะมากค่ะ ใครชอบทานชีสนะ อ่า นี่ก็มาเจอร้านถุงมืออีกแล้วนะคะ ดีจังเลยวันนี้ได้ออกจากบ้าน <laughs> ตั้งใจจะมาตลาดวันศุกร์เนี่ย เอ่อ หลายวันแล้วค่ะ แต่ว่าก็ด้วยภารกิจอะไรหลายอย่าง อย่างที่เพื่อนๆทราบเนาะ แม่ไผ่เป็นแม่บ้านอยู่บ้าน เพราะฉะนั้นชีวิตก็คือต้องรับผิดชอบหน้าที่งานหลักของตัวเองก่อน ก็คือต้องทำงานบ้าน ต้องดูแลลูก ดูแลสามี ซื้อของเข้าบ้าน ทำหน้าที่ของตัวเองให้มันเสร็จก่อน ส่วนเรื่องว่า เอ่อ จะออกมาเดินข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันคือเป็นในส่วนของเวลาว่าง แล้วก็ เอิ่ม เราเป็น เป็น เป็นส่วนหนึ่งของการบริหารจัดการเวลาของเราเนาะ ซึ่งเอาจริงๆนะคะ คุณสามีไม่เคยว่าเลย คุณสามีไม่เคยว่า คุณสามี support ตลอด คุณบาสอะ แบบมีบ่อยครั้งที่บอกว่า <laughs> ไว้ครั้งที่แบบเราอาจจะเจออะไรมาแล้วเราก็บ่นเริ่มบ่นเยอะอย่างเงี้ย สิ่งหนึ่งที่คุณบาสจะ พูดตลอดเลย คุณออกไปข้างนอกไหม เข้าเมืองไหม <laughs> นัดเพื่อนไปกินกาแฟในเมืองไหม เขาจะบอกอย่างนี้เลยค่ะ เขาจะพยายามให้เราออกจากบ้าน เพราะเขารู้ว่าถ้าเราเริ่มบ่นปุ๊บแสดงว่าเริ่มเริ่มอารมณ์หงุดหงิดไม่ดีละ ก็จะชอบให้ภรรยาออกจากบ้านไปเปิดหูเปิดตาอย่างเงี้ยค่ะ ไปเดินต่อเดินต่อ น้องหมาเจอน้องหมาน่ารัก ฮัลโหล ฮัลโหล นี่ก็เป็นร้านขายเอ่อขนม เอ่อเป็น dessert ของเอ่อ ของโมร็อกโก เนี่ยเป็นขนมโมร็อกโก เพราะว่าร้านนี้เขาเขียนว่า มาราเกช Olive B A อ่าน่าจะเป็นคนโมร็อกกัน ว้าว มีลูกเดดด้วย มีลูกเดด อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นร้านเบเกอรี่อีกเหมือนเดิมค่ะ โอ้ ร้านนี้คนต่อแถวเยอะมากค่ะ มานะคะ มาดู นี่เบเกอรี่ เบเกอรี่ มีหลากหลายเลยค่ะ เป็นขนมปังเนาะ โอ้ พอเขาออกจากเตาแล้วเขาก็เอามานะคะ วางให้มันแข็งตัวนะคะ จะได้ตัดแล้วแบบไม่ยุบ ค่ะ คนเยอะค่ะ คนเยอะร้านนี้ ต่อแถวกันเยอะมาก ฮัลโหล <laughs> อ่า อ่าร้านนี้มีเดรสด้วยค่ะคุณผู้ชม เดรสแบบนี้ เดรสไหมพรมนะคะ ใส่ใส่อุ่นๆนะ เนี่ยแบบเนี้ยใส่อุ่นๆสำหรับเอ่อ winter นะคะ นี่แล้วเขาก็โชว์เอ่อเขาก็ display ด้วยการหาสร้อยมาประดับกับเดรสนะคะ เพื่อที่พอเรามีสร้อยมาคล้องคอแล้วใช่ไหมคะ มันจะทำให้เดรสดูมีอะไรมากขึ้น ดูไม่น่าเบื่อนะ เนี่ยค่ะ คนขายที่นี่เขามี sense ในการจัดร้านเนาะ ก็แทบจะทุกร้านเนาะเนี่ยค่ะ นี่เขาก็จะมาทำให้ดูเป็นอย่างนี้โอ้โหชุดนี้ ถูกใจมากเลยเนี่ย สวยมากเนี่ย ค่ะ ด้านนี้เป็นร้านจิวเวลรี่ นี่มีร้านจิวเวลรี่ นะคะ เยอะเลยนะคะ เนี่ย สวยสวยสวยงาม สวยงาม สวยงามค่ะ สวยงามค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีนาฬิกาเนาะ ปกติถ้าเป็นร้านที่เขามีนาฬิกาขายเขาก็จะรับเปลี่ยนถ่านนาฬิกาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือร้านเอ่อเบเกอรี่อีกแล้ว ขายวัฟเฟิลขาย ขายแยม มีขายแยมด้วยนะ แยมรสชาติต่างๆ อันนี้ suikervrije confituur อันนี้ก็เป็นแยมที่ไม่มีน้ำตาลนะคะ Hallo, goeiedag. <laughs> Dank u. Ja, <laughs> dank u. <laughs> เขาเห็นเรา เมื่อกี้คนขายคุณผู้ชายเขาเห็นแม่ไผ่เอ่อสนใจแยมที่ไม่ใส่น้ำตาลเขาก็เลยมาฮัลโหลอะไรเงี้ย <laughs> บอกว่าเออขอดูเฉยๆ อ่ะ เดี๋ยวเราเดินออกไปซอยตรงนี้นะคะ นิดนึง ดูนะคะ ตึกราบ้านช่องเขาสวยงามมาก เนี่ยแหละค่ะ ความเสน่ห์ของ Leuven มันอยู่ตรงนี้แหละ ตรงที่แบบตึกเขาสวยงามเขารักษาไว้อย่างดี เชื่อไหมคะ แม่ไผ่เคยเอ่อครั้งหนึ่งเคยขับรถผ่านในเมืองนี้แหละ เขา renovate ทั้งหลังเลยนะ แต่เขาจะเก็บ facade ข้างหน้าเนี่ยค่ะไว้ ก็คือข้างหลังข้างหลังอะทุบออกหมดเลย แล้ว facade ข้างหน้าเนี่ยเขายึดไว้ด้วยโครงสร้างเหล็กหรืออะไรสักอย่าง เพื่อที่จะให้มันอยู่แบบนี้ค่ะ อันนี้คือการอนุรักษ์ ตึกรามบ้านช่องบ้านเรือนอาคารบ้านเรือนของเขาใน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 เมืองนี้เนาะมันสุดยอดมากค่ะ สุดยอดจริงๆ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ ข้ามเอ่ออยู่ติดติดกันนั่นแหละค่ะ โซนที่ที่แม่ไผ่เดินมาก็คือจากโซนเมื่อกี้ฝั่งทางนี้ค่ะ แล้วก็เดินข้ามมาตรงนี้ จะมีร้านขายผลไม้เนาะขายผักค่ะ ผักสด <laughs> อ่านี่ดังคือ <laughs> อันนี้ก็เป็นร้านเอ่อขายผักขายผลไม้อีกร้านหนึ่งค่ะ ก็มีอะไรอีกนะ มีพริกแบบนี้ด้วย เนี่ยค่ะ พริก แตงกวา อุ๊ย นะคะ courgette ก็คือแตงซูกินี่เนาะแม่ไผ่ชอบชอบใช้แตงแบบนี้ค่ะ ไปตำแทนเอ่อมะละกอ <laughs> อร่อยนะ อร่อยมัน มันเป็นลูกครึ่งอ่ะ มันแตง courgette หรือแตงซูกินี่เนี่ยมันจะมีลักษณะเหมือนลูกครึ่งแตงกวากับมะละกอ มันจะไม่มีน้ำเฉ่มเหมือนเหมือนแตงกวานะ แต่ว่า texture มันจะคล้ายๆกับมะละกอ บอกไม่ถูกค่ะ ต้องลองตำดูนะ อร่อยมาก อร่อยมาก ดูสิคะ ร้านรวงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ อย่างที่บอกละค่ะ มันเป็นช่วง winter ช่วงฤดูหนาว ถ้ามาช่วง summer เนี่ย คนร้านจะเยอะกว่านี้ แล้วคนก็จะเยอะกว่านี้ด้วยค่ะ ไว้เดี๋ยวช่วงอากาศดีๆกว่านี้จะพามาอีกเนาะ ตรงนี้ก็เป็นร้านขายผลไม้ขายผักสด <laughs> เนี่ยค่ะ นี่มาถึงแล้ว อันนี้จะเป็น ร้านขายต้นไม้นะคะ ต้องบอกว่าต้นไม้ดอกไม้เหล่านี้ ที่เห็นเนี่ยค่ะ เขาจะเลี้ยงกันในโรงเรือนที่ควบคุมอุณหภูมินะคะ เพราะว่า ถ้าไม่เลี้ยงในโรงเรือนที่ควบคุมอุณหภูมิอ่ะ ก็ตายอยู่ดีอะค่ะ เพราะว่าเป็น winter เนาะ นะคะ ถ้าเลี้ยงในโรงเรือนที่ควบคุมอุณหภูมิเขาก็จะออกดอกไว แล้วก็เขาก็จะเอามาขายให้เราเนี่ยแหละค่ะ อย่างนี้ เหล่านี้ก็คือเป็นต้นไม้ไปตั้งไว้ในแจกันในบ้านประดับในครัวในบ้านเหล่านี้ค่ะ นี่ซื้อไปเป็นกระถางแบบนี้ สอง four five เอ่อสองกระถางเท่ากับห้ายูโร อ๋อ ซื้อสองกระถางห้ายูโร ส่วนด้านนี้ ด้านนี้ คาเมเลีย คาเมเลีย มาแล้วเหรอ คาเมเลียนี่ก็นั่นแหละ น่าจะมาจากเป็นต้นไม้ที่เลี้ยงในโรงเรือนเนาะ มาแล้ว แต่คาเมเลียเขาก็จะออกดอกค่อนข้าง ไวนะคะ ไวกว่ากว่าต้นไม้ชนิดอื่น คาเมเลียดอกมาแล้วเหรอ โอเค ฝั่งทางนี้ก็จะมี <laughs> มิ้นท์ <laughs> สะระแหน่สะระแหน่เนาะ สะระแหน่ อันนี้เป็น kruiden เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรอะ ผักที่เป็นต้นไม้ที่เป็นแนวเครื่องเทศนะคะ ซื้อกระถางละ สามจุดห้าศูนย์ ยูโร สองกระถาง หก ยูโรค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นลาเวนเดอร์ ลาเวนเดอร์ เดี๋ยวสักพักอากาศอุ่น เดี๋ยวลาเวนเดอร์จะเริ่มออกดอกเนาะ นี่นะคะ อันนี้เป็น ต้นไม้เป็นดอกไม้ที่เขาขายมาพร้อมกระถางที่เราสามารถเอาไปแขวน แขวนไว้ที่ระเบียงได้นะคะเนี่ย ขายพร้อมกระถาง กระถางละ สิบ ยูโร นอกจากมีต้นไม้ดอกไม้ในกระถางแล้วก็ยังมีอ่า ดอกไม้สด มีดอกทิวลิปนะ เริ่มมาแล้ว ทิวลิปมาแล้ว ทิวลิปมาขายค่ะ อันนี้คาเมเลียอีกร้านหนึ่งค่ะ คาเมเลียของอีกร้านหนึ่ง ว้าว ส่วนตัวนี้นะ ใครชอบไฮยาซินนะคะ นี่คือต้นไฮยาซิน แต่ว่าหลายคนก็อาจจะไม่ชอบกลิ่นเขานะ เพราะกลิ่นเขารุนแรงมาก บางคนแพ้ก็มีเนาะ แต่เขาสวยค่ะ ดอกสวยมาก แม่ไผ่เคยซื้อไปตั้งไว้ในครัวกลิ่นแรง แล้วก็ฟุ้งไปทั้งบ้านเลยค่ะ แต่สวยดอกสวย ดอกสวย ใช่ค่ะ นี่จะเป็นหัวของเอ่อ พวกพืชตระกูลหัวตระกูลที่แบบว่าเอาไปปลูก แล้วเขาก็จะ เกิดขึ้นมาช่วงสปริงนะคะ นี่ค่ะ เยอะเยอะเยอะมากๆ อันนี้ Allium Gladiator อ่าสวย Allium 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 นี่เป็นพืชตระกูลกระเทียมค่ะ เป็นกระเทียมไม้ประดับก็ว่าได้เนาะ บ้านแม่ไผ่ก็มี Allium แต่ว่าไม่ใช่พันธุ์นี้ค่ะ เจอแล้วเจอแล้ว Allium Allium นี่ด้านหลัง Allium White Giant ว้าว สวยสวยสวย เนี่ยนะคะ พืชตระกูลหัวแบบตระกูลที่เอาหัวลงไป เอ่อปักไว้ในดินแล้วก็เขาจะโผล่ขึ้นมาตอนช่วงที่อากาศ นี่ Astilbe Astilbe แม่ไผ่ก็มีนะที่บ้าน แต่ช่วงสปริงจะโชว์ Astilbe ให้ดูนะคะ แต่ไม่ใช่พันธุ์แบบนี้แต่ว่าสีสันประมาณอย่างเงี้ยแหละค่ะ ว้าว มี Astilbe ด้วย โอ้ยเห็นไหมเนี่ย พอมาเจอดอกไม้แล้วก็ชื่นใจ อันนี้เป็น Echinacea Echinacea นี่หัวเขาขายกันแบบแห้งๆแบบนี้นะคะ เนี่ยแหละ แล้วก็เราก็เอาไปปักลงอย่างนี้ค่ะ ให้รากเขาอยู่บนดินแล้วหัวเขาประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวเขาจะโผล่ขึ้นมาจากดิน ประมาณนี้ค่ะ <laughs> ร่าเริงเลยพอเจอดอกไม้แล้วร่าเริง <laughs> เป็นคนที่ชอบดอกไม้มาก <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นร้านผักนะคะ อ๋อ แถวยาวๆตรงนี้ก็คือ เขามาต่อแถวซื้อ witloof นี่เอง Witloof ภาษาอังกฤษน่าจะชื่อว่าอะไรนะ Brussels and Drive หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด เนี่ยนะคะ อืม อากาศเย็นออกมาเดิน ไม่มีเหงื่อหรอกค่ะ แต่ว่ามันชื่นใจ เพราะว่าเราได้เดินเราได้รับอากาศเนาะ มันทำให้ เหมือนเป็นการบำบัดตัวเองอะ ไปอย่างหนึ่งอะค่ะ เพราะว่าเราเป็นแม่บ้านเนาะ เรา อาชีพเราก็คืออยู่บ้านเลี้ยงลูก ดูแลบ้านทำกับข้าว ดูแลสามี แต่พอเราอยู่กับตัวเองไปเยอะๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรา ไม่มีการดีลกับใจตัวเอง ไม่พาตัวเองออกมาจากบ้านเลยอะ มันจะเป็นโรคซึมเศร้าได้ค่ะ อยู่ประเทศเบลเยียมอะ คือจริงๆไม่ใช่เฉพาะประเทศเบลเยียมหรอก ประเทศในยุโรป ที่มันไม่ค่อยเจอแดดแบบเนี้ย คนเป็นซึมเศร้าเยอะมากนะคะ เพราะว่าไม่ได้เจอแดด อากาศสภาพอากาศ แย่ ฝนตกตลอด หนาวมืดครึ้ม <sighs> มันทำให้คนเป็นซึมเศร้าได้เยอะค่ะ แต่ว่าพอเราอยู่มานานๆเนาะเราก็รู้จักกับวิธีการดีลกับใจตัวเอง รู้จักว่าเราควรจะทำยังไงให้ตัวเองไม่อยู่กับ กับสิ่งเดิมๆที่เดิมๆก็เนี่ยแหละค่ะ ออกมาเดินตลาด ขอบคุณที่มีตลาด ขอบคุณทุกประเทศที่มีตลาด <laughs> เพราะตลาดทำให้แม่ไผ่ไม่เป็นซึมเศร้าทำให้แม่ไผ่ยังอารมณ์ดี <laughs> โอเค แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามชมกันนะคะ วันนี้ก็ พาเดินตลาดทั่วแล้วค่ะ ก็ อาจจะร้านค้าไม่เยอะนะคะ แต่ แต่ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบอะสำหรับตลาดที่ สำหรับตลาดวันศุกร์ในช่วง ในช่วง winter เนาะ ยังไงไว้ถ้ามีโอกาสแม่ไผ่จะ พามาเดินอีกทีนะคะ ในช่วงที่อากาศดีๆ ช่วง summer หรือช่วงสปริงเนาะขอบคุณที่ติดตามกันค่ะ ขอบคุณมากๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว บาย <laughs>